ถ้าพูดแบบน่ารักเหมือนอาจารย์มือคีย์บอร์ดก็บอกว่าอะไรนะ งาน งาน
ป้าป๋าป้าป๋า
งานเกษตรบ้านอะไรนะ
บ้านป้าป๋าเพิ่นว่า มองไปทั่ว
นะคะกราบขอบพระคุณท่านประธาน การจัดงานด้วยนะคะคุณสุพจน์นะคะเกตงามแล้วก็เฮียล้านนะคะกราบขอบพระคุณสำหรับ ผู้จัดงานทุกๆท่านนะคะพี่น้องชาวอีสานบ้านเวียงมีหลายบอ ไหนๆขอดูมือหน่อยได้ไหมคะคนอีสาน โอ้โห เอ่อคนระยองคนระยองเยอะไหมคะ ระยองระยอง ถ้าอย่างนี้เวียงก็จะได้ ทราบว่าเวียงต้องพูดภาษาเป็นภาษาบ้านเวียงหรือว่าเป็นภาษากลางนะคะแต่ส่วนมากเวียงก็ไม่ค่อยจะพูดอีสานเท่าไหร่นะคะ
ครับ แต่ว่าวันนี้ต้องน่าจะพูดผสมกัน
เพราะว่าเวียงเองก็เพิ่งไปดู YouTube มาเมื่อเช้านี้เองว่า จะพูดภาษาอีสานนะคะเพราะว่า ไม่ค่อยไม่ค่อยถนัด
ครับผม
เอาพี่น้องกับบ่หัวบ่หยังเลยบอก อ๋อ อะไรก่อน
ถ้าฟังไอ้จบอยู่ว่าซั่น
ถ้าถ้าฟังไอ้จบอยู่บ่ท่านที่หัวเดียว เอาสิค่ะมื้อวานนี่ไปไปล่ำไปร้องอยู่ทางยโสธร
ครับ
พี่น้องพี่น้องที่ระยองฟังเข้าใจใช่ไหมคะถ้าเวียงพูดภาษาอีสานเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีล่ามมาแปลให้นะคะเพราะว่าน้องเขาอยู่ภาคกลาง
ครับผม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะแปลให้เพราะว่า
พอดีผมอยู่แถวลาดพร้าวพอดีเลย
เดี๋ยว ไปอยู่หังไปอยู่ยังมองหัน
ไปเฮ็ดงานไปขายตำบักหง
โอ้ยตายแล้ว เออเอา เมื่อวานนี่ไปงานทางยโสธร พี่น้องถึงมาทวงค่ะว่าอันที่เวียงนฤมลตัวปลอมแน่ๆค่ะ ตอนที่ดูในศึกวันดวลเพลงที่ร้องคู่กับน้องแอม ไม่ได้เป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ
โทรทัศน์คุณแม่ไม่ดีหรือเปล่าอยู่บ้าน
อยู่ในทีวีคืออ้วนทั้งอ้วนทั้งดำมานะโอ้โห
เป็นเป็นนักโทรทัศน์อีหลี
พูดซะแบบ เวียงไม่อยากออกทีวีอีกเลยนะคะ เพราะว่าในทีวีมันช่าง ทั้งดำแล้วก็ทั้งรูปร่างใหญ่ใช่ไหมคะแม่แต่ว่าตัวจริงนี่ตัวจริงคุณแม่ดูเป็นยังไงบ้างคะแม่ น่าเห็นไหม คุณแม่บอกสวยมากเห็นไหมคุณเต๋า
ผมกับว่าสวยขึ้นกันครับ พอดีว่าจะขอขึ้นค่าโตหัวหน้าจักสองร้อยครับ หัวหน้าสวยสวยสันนี่
มันหลายคน สองร้อยบ่
สองร้อยครับ
คันเราอีกได้อีกได้เนี่ย
หัวหน้าผู้งามงามขึ้นอีกจักหาร้อยเดี๋ยวเป็นอย่าง พ่อในใจค่าเลขสะดวกงวดนี่ ลุบไหล
โอ้เนาะให้มือกองนะมันหยังทั้งนั้น โอ้โหมี เอฟ ซี ด้วยเหรอ
แม่
เอฟ ซี ด้วย
อันเป็นอย่างคือล่างหนาย่ำนี่ล่ะ
โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> สงสารนะอันนี้พัดลมมาเร็วเร็วเร็วมาตรงพัดลมเร็วเร็วเร็วอ่ะอนุญาตให้หางเคียงมาพัดลมเร็วเร็วเข้าเลยแม่เอาเอาเอาเร็ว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 
เขาอยู่ถือทางอยู่บ่ครับพ่อน่ะ
เพราะว่า เออ
ผมว่าเขาอยู่บ่ค่อยถือทางปานไหนได้ขนาด
ไปอยู่ทางไหนสันน่ะ
เล็กน้อยบ่ได้เห็นเดี๋ยวนี้ออกบ้านมาเดือนหนึ่งนี่สุดบ่ทันได้ซักจักเทื่ออยู่เนี่ย
ว่าแล้ว นึกว่าแม่นเพิ่นขายปลาแห้งปลาหยังแถวนี้ว่าแม่น
มือว่านอยู่ยโสหนาวครับ
หนาว
แต่ว่ามาระยองเหือแตกเหือแตกครับผม
โอ้ย อย่ายกมือ เออเอาตาหนาไปใส่อย่ายกแขนยกหยังเออนะคะขอบคุณทุกทุกท่านนะคะมีพี่น้องร้อยเอ็ดบ้านเวียงไหมคะ มีพี่น้องร้อยเอ็ดไหม
ร้อยเอ็ดมีครับมี
ว่าหลายปันใด เออขอบคุณหลายๆค่ะเวียงนฤมลเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด นะคะอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องหลายคนถามมา พี่กบว่ายังไงคะพี่กบ พี่กบอ๋อ
เราขายลูกโป่งตัวนั้น เพื่อเสียไปอ้อมจักตัวบนลูกแล้วแล้วว่าให้เอาไปอ้อม
เป็นตาหาอันแนวออมใส่ยากเนาะ ก็คือว่าสิออมใส่หยังเนาะ ขอบคุณพี่น้องได้หลายวันนี้มีน้องสาวน้องแอมนะคะมาร่วม สนุกแล้วก็ร่วมมอบความสุขให้กับพี่น้องทุกคน นึกว่ามันสิว่าหนี เออ ขอบคุณหลายๆมีพัดลมตัวเดียวบนเวทีนะคะก็ ที่นี่เขามีขายไหมคะพัดลมมี ขายไหมคะ
กำลังเย็นครับกำลังเย็น
ถ้าใครเดินไปฝากซื้อหน่อยนะคะ ก็เพราะว่าพวกเรามีตัวเดียว นะคะ